ครับผมก็กงสีภาษานะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีมังกรทองนะครับทุกคนมีมีแต่เงินมีแต่ทองนะครับผม
ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำมันห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไปไกลน่ะมันเป็นฉันตลอดถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำน่ารักได้ไหมฝันดีไม่ต้องบอกเธอลงท้ายด้วยคำว่าหยอกไปล้อเล่นไกลไกล
เลิศ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแก
หืม
แกได้กลิ่นอะไรหอมๆปะกลิ่นดอกไม้หรือเปล่า
อันนี้เปล่าไหนลองดม
เออเออเออใช่กลิ่นนี้เลยเฮ้ยแกฉีดน้ำหอมมาเหรอ
ไม่ได้ใช้น้ำหอม
เพราะก่อนออกจากบ้านตออมใช้ Nivea Extra Bright Body Serum น้ำหอม กลิ่น Velvet Romance Body Serum น้ำหอมตัวใหม่จาก Nivea กลิ่นนี้จะให้ความหรูหราน่าค้นหา หอมยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงด้วย นอกจากนี้ยังมีวิตามินซี ห้าสิบ เท่า ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส และดูเรียบเนียนขึ้นภายใน เจ็ด วัน ขนาดออกมาข้างนอกทั้งวัน ผิวยังหอมอยู่เลย นอกจากนี้เขายังมีอีกกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่น Miracle Sweet หอมหวานแบบละมุน สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย ทั้งผิวหอมผิวใสขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ออกไปนอกบ้านทุกวัน ตออมมีตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจมาบอกค่ะ นี่เลย Nivea Extra Bright Premium Fragrance เขามีทั้งหมด สาม กลิ่น สาม สไตล์เลยนะคะ กลิ่นแรก สีฟ้า กลิ่น Fresh Lavia กลิ่นหอมสดใสมีเสน่ห์ เหมาะสำหรับสาวสดใสที่เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวให้บริสุทธิ์ สดชื่น นอกจากกลิ่นหอมที่เหนือระดับแล้ว ยังช่วยให้วงแขนดูกระจ่างใสด้วยวิตามินซี สิบ เท่า และยังหอมติดทนนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง แดดร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ มาดูอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ สีส้ม กลิ่น Velvet Romance กลิ่นนี้เขาให้ความหอมหรูหรามีระดับด้วยความนุ่มนวลของดอกพีโอนี่ ช่วย boost ความมั่นใจทุกวัน สุดท้ายค่ะ สีชมพู กลิ่น Miracle Sweet กลิ่นนี้เขาหอมหวานน่ารัก พร้อมโปรยเสน่ห์ความหอมหวานจากกลิ่นแพร ให้ความรู้สึกอ่อนละมุน เหมาะสำหรับสาวหวานที่พร้อมจะเปลี่ยนวันใหม่ให้มีชีวิตชีวา นอกจากแบบสเปรย์แล้ว เขายังมีแบบโรลออนด้วยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย ส่วนสีชมพูกลิ่น Miracle Sweet เขามีขายเฉพาะที่โลตัสเท่านั้นนะคะ หอมเหนือระดับด้วย วงแขนกระจ่างใสด้วย ไม่มีไม่ได้แล้วนะ
วันนี้มีนัดกับคุณแม่ ตากล้องคนโปรดของเราไปถ่ายรูปเล่นที่สวนในหมู่บ้านกัน อาไอขอเพิ่มความมั่นใจวันนี้ด้วย Nivea Extra Bright Body Serum น้ำหอมกลิ่น Miracle Sweet กลิ่นนี้หอมหวานละมุนละมุนแบบไม่ฉุน น่ารัก น่าหลงใหล แถมกลิ่นยังติดทนยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง และยังมีวิตามินซี ห้าสิบ เท่า ช่วยผิวเราดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นใน เจ็ด วัน จริงๆ เขามีให้เลือก สอง กลิ่นนะคะ กลิ่น Miracle Sweet กลิ่นหอมแนว floral น่าหลงใหล ส่วนกลิ่น Velvet Romance หอมหรูหราแบบมีระดับ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแลกซื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่วัตสัน ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หกเจ็ด นี้ อย่าลืมไปซื้อตุนกันเยอะๆนะ
Everyone, it's my birthday.
ช่วงที่ผ่านมาบอกเลยว่าไป on stage บ่อยมากค่ะ แต่ผิวเราก็ยังหอมใสได้ คนถามมาเยอะ มากว่าทำไมพันถึงตัวหอมขนาดนี้ นี่เลย พันใช้ Nivea Extra Bright Body Serum น้ำหอมกลิ่น Velvet Romance ทุกเช้าก่อนออกไปทำงาน เนื้อเกลี่ยง่ายซึมไว เขาให้ความหอมแบบหรูหรามีระดับเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งพีโอนี่ และยังหอมนานถึง สิบสอง ชั่วโมง แถมมีวิตามินซี ห้าสิบ เท่า ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นใน เจ็ด วัน นอกจากนี้ยังมีกลิ่น Miracle Sweet หอมหวานน่าหลงใหลอีกกลิ่นด้วยนะคะ ผิวทั้งหอมทั้งใสมั่นใจสุดๆ แค่มีตัวนี้ก็พร้อมลุยต่อทุก stage ค่ะ สายคาเฟ่คาใจแบบพัน เวลาถ่ายรูปต้องโชว์ใต้วงแขนบ่อยๆ แต่พันก็มั่นใจทุกครั้งเวลาที่ต้องยกแขนถ่ายรูป เพราะพันใช้ Nivea Premium Fragrance กลิ่นหอมมาก เขายังช่วยให้วงแขนดูกระจ่างใสด้วยวิตามินซี สิบ เท่า แบบสเปรย์หอมยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง สีส้มกลิ่น Velvet Romance หอม หรูหราจากดอกพิโอนี่ ส่วน สีฟ้ากลิ่น Fresh La Vie หอมสดชื่นมากๆ มั่นใจหอม นานตลอดทั้งวันแน่นอน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใน Big C ครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แลกซื้อ Nivea Premium Fragrance Spray ในราคาเพียง หกสิบแปด บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ รีบไปซื้อมาตุนกันเลย หมดแล้วหมดเลยนะ
ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม อากาศช่วงเนี่ยทำให้น้องจักทั้งเหม็นอับ แล้วก็เหนอะหนะตัว ไม่กล้าออกจากบ้านเลย เดี๋ยวนะ จริงๆ แล้วเรามีตัวช่วยนี่ เราลืมน้องคนนี้ไปได้ยังไง Nivea Extra Bright Premium Fragrance มีทั้งหมด สาม กลิ่น สาม สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นหอมสดใสมีเสน่ห์ หอมหรูหรามีระดับ หรือหอมหวานแบบน่ารัก อืม วันนี้อยากเพิ่มความสดใสมีเสน่ห์ งั้นเลือกกลิ่น Fresh Lavia ละกัน น้องให้ความหอมที่เหนือระดับ แถมยังช่วยให้วงแขนกระจ่างใส มีวิตซีถึง สิบ เท่า และหอมยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง กลิ่นหอมเหมือนฉีดน้ำหอมพรีเมียมจากเคาน์เตอร์แบรนด์แบบเนี้ย ก็พร้อมเจอทุกสภาพอากาศและ น้องมีทั้งหมด สาม กลิ่น จะหอมแบบไม่ซ้ำในแต่ละวันก็ยังได้ ไม่ว่าจะ outdoor หรือ indoor ก็เอาอยู่ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
และนี่ก็คือ Nivea Extra Bright Premium Fragrance กลิ่น Miracle Sweet นะคะ ตาดา จากที่ฉีดไปเมื่อกี้กลิ่นมันลอยกลับเข้ามา Nivea Extra Bright Premium Fragrance กลิ่น Miracle Sweet ความหอมเหนือระดับกระบวงแขนกระจ่างใส กลิ่นหอมหวานน่ารัก หอมพรีเมียมเหมือนน้ำหอม counter brand เหมาะกับผู้หญิงสายหวานสุดๆ แล้วกลิ่นก็ติดทนมาก หอมนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง แถมมีวิตซีสิบเท่า ช่วยให้วงแขนกระจ่างใสด้วยนะ เขามีทั้งหมด สาม กลิ่น สาม สไตล์เลยนะคะ มีสีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีชมพู สีฟ้า สีส้มเนี่ย หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ส่วนสีชมพูมีขายเฉพาะที่โลตัสเท่านั้นนะ ไปเลือกดูกันเลย
ช่วงนี้อากาศประเทศไทยคือร้อนมาก และปัญหาที่ตามมาคือ น้องจักรแร้แต่พันมีตัวช่วย นี่เลย ช่วงนี้อากาศประเทศไทยคือร้อนมาก และปัญหาที่ตามมาคือ น้องจักรแร้ แต่พันมีตัวช่วย นี่เลย Nivea Extra Bright Premium Fragrance นี่คือกลิ่น Miracle Sweet บอกเลยว่าหอมมาก feel น้ำหอม counter brand สุดๆ และกลิ่นน้องเขาติดทนหอมนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยนะ ไม่ว่าจะออกไปทำกิจกรรม outdoor ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ ที่สำคัญยังมีวิตซีสิบเท่า ช่วยเรื่องความกระจ่างใสอีกด้วย เขามีให้เลือกถึง สาม กลิ่น สาม สไตล์เลยนะ ส่วนกลิ่นที่พันใช้เขาจะพิเศษหน่อยเพราะมีขายที่โลตัสเท่านั้น แค่นี้ก็มั่นใจไร้กลิ่นตัว พร้อมโชว์ใต้วงแขนแล้ว
ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็กลับมาอย่างปลอด สวัสดีค่ะ โฟร์อีฟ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  สวัสดี ค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็กลับมาอย่าง ปลอดภัย ก็หวังว่าปีนี้พวกเราจะ มีความทรงจำดีๆมากมาย กับทุกคนนะคะ
สวัสดีครับพวกเรา
จะมีความทรงจำดีๆมากมายกับทุกคนนะคะ
สวัสดีครับพวกเรา ครับผมปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม
เดินทางไปไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ
ปีใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แล้วอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป Have a good time.
เริ่มต้นใหม่ได้แล้วอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป Have a good time. Yeah.
สองพันยี่สิบสี่ นี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ มีแต่เรื่องราวดีๆ พบเจอแต่คนดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้เป็นปีที่หอมหวานสดชื่นสดใสกลมกล่อมมากๆสำหรับทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดตั้งใจอะไรขอให้ได้สมหวังตามที่ตั้งใจนะครับ
ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับชีวิตนะครับ สนุกในทุกๆวัน นะครับ ใครที่มีเรื่องทุกข์ก็ขอให้ผ่านพ้นไป ใครที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม
ยังไงก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับคนที่เรารักกับ ตัวเองกับครอบครัว ใครที่คิดอะไรหวังอะไรอยู่ก็ขอให้สมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ได้วางไว้นะครับ
ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ มีความสุขมากๆครับแข็งแรงนะครับ แล้วก็สมหวังปรารถนาทุกๆอย่างนะครับขอบคุณติดตาม SoFlo และ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะครับ
ค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็อยากให้ทุกคนก็มีความสุขกันมากๆสวยๆปังๆตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีรอยยิ้มนะคะในทุกๆวัน แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ สนุกให้เต็มที่กับวันปีใหม่นะคะ แล้วก็ ไปไหนคนนะคะมีรอยยิ้มอยากให้ทุกคนก็มีความสุขกันมากๆสวยๆปังๆตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีรอยยิ้มนะคะในทุกๆวัน แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ สนุกให้เต็มที่กับวันปีใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาฟังเพลงของพวกเรากันเยอะๆนะคะ เปิดกันข้ามปีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นไปนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่กับครอบครัวแล้วคนที่ คุณรักได้บ่อยๆ มี พลังบวกเข้ามาเยอะๆค่ะ
เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะ จะเดินทางไปไหนมาไหนตอนนี้ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานของทุกคนในค่าย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ด้วยนะครับผม แต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะ จะเดินทางไปไหนมาไหน ตอนนี้ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานของทุกคนในค่าย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ด้วยนะครับผม
สุดท้ายนี้ Happy New Year!
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year!
Happy New Year twenty twenty-four.
Happy New Year นะคะทุกคน
And a Happy New Year!
Happy New Year to you. Happy New Year to you.